มิตรภาพของกรีนอัษฎาค่ะ ยังคงเป็นมิตรภาพที่ดีร่วมยินดีอดีตคนรักแต่งงานค่ะนางเอกมากฝีมืออย่างสาวกรีน หรือว่ารำนำจากละครกระเช้าสีดานั้นนะคะโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพที่สร้างรอยยิ้มอย่างมากค่ะ ซึ่งเธอเองนั้นก็เคยติดตามแล้วก็ เคยประกวดมาตั้งแต่ Academy Fantasy Season ห้า หรือว่า เอ เอฟ ห้า นะคะ สาวกรีนไปร่วมแสดงความยินดีในวันสำคัญของปั๊มสหรัฐด้วยละค่ะ ที่ควงเจ้าสาวคนสวยเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบหวานชื่น หากจำกันได้ปั๊มและก็กรีนเนี่ยเคยถูกจับเป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่อยู่ในบ้าน เอ เอฟ ห้า นู่นแหละค่ะ และออกจากบ้านมาสาวกรีนก็ยอมรับตัวเองในรายการ Club Friday Show ว่าเจ้าตัวเองสานต่อความสัมพันธ์กันในฐานะคนคุยคุยอยู่พักใหญ่เลย ก่อนที่จะมายอมรับว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆแตกต่างกัน เลยทำให้ค่อยๆห่างกันออกไปนั่นเองแหละค่ะ ยังไงทางทีมงานก็ต้องขออวยพรให้มีความสุขมากๆค่ะ